ทองคำดิ่ง หกร้อย บาท จากขาขึ้นสู่แรงขาย
นี่คือสรุปประเด็นสำคัญนะครับ เรื่องราคาทองคำที่ร่วงแรง หกร้อย บาทเช้านี้ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คือเช้านี้เนี่ยราคาทองคำปรับลงแรงเลย ถึง หกร้อย บาทนะครับ ก็น่าจับตามากเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาเขาขึ้นมาตลอดเลยหลายสัปดาห์ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น ราคาล่าสุดเป็นยังไง แล้วนักวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับ ราคาล่าสุดวันนี้ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์อ่า อันนี้คือมาตรฐานสำหรับลงทุนในบ้านเรานะครับ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนรับซื้อเนี่ย หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ส่วนทองรูปพรรณนะครับ หรือว่าทองที่เราเอาไปทำเครื่องประดับกันนะครับ ขายออกตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ประเด็นที่ สอง ทำไมราคาลง นักวิเคราะห์เขามองว่ามาจากแรงขายทำกำไรระยะสั้นนะครับ ก็คือขายล็อกกำไรกัน หลังจากที่ราคาขึ้นมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็มีอีกปัจจัยนะครับ คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้น อันนี้ก็ปกติเลยครับ พอแข็งค่าปุ๊บก็จะไปกดดันราคาทองคำให้ลงได้ สุดท้ายครับคำแนะนำสำหรับคนที่มองซื้อสะสมยาวๆนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะทยอยเข้าซื้อได้ แต่ถ้าเป็นสายเก็งกำไรระยะสั้น อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ความผันผวนในตลาดช่วงนี้อาจจะมีเยอะขึ้นครับ สรุปง่ายๆก็คือ ราคาทองวันนี้ร่วงลงจากแรงขายทำกำไร แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้น นักลงทุนก็ลองดูนะครับ ปรับกลยุทธ์ตามเป้าหมายของตัวเองกันไป ถ้าคุณไม่อยากพลาดแนวคิดเศรษฐกิจและทองคำแนวลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง THAIGOLDHUB ไว้นะครับ